พลาดไม่ได้เลยกับรถกระบะสี่ประตูสีดำดุดันแบบนี้เลยนะคะ แล้วได้เกียร์ออโต้ด้วยเป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ กับ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ m i w e c Double Cab จี แอล เอส Plus ราคาประหยัดจากไปไปแล้วถึง สี่แสน บาท วันนี้กับค่าตัวเป็นแค่ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ได้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น กิโลนะคะ วันนี้ผ่อนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทตลอดสัญญา รายได้ขอ สองหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมรมดำสวยๆแบบนี้เลย ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight ตัดหมอกไม้ครบได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ ซุ้มล้อแต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัว แล้วราวบันไดข้างเบิกใส่ใหม่สติกเกอร์ไททันนะคะ ติดให้รอบคันแบบนี้เลยเท่ๆนะคะสำหรับด้านท้ายตัวรถคันนี้นะคะ ได้กล้องถอยด้วยนะคะ ราวบันไดหลังเบิกใส่ให้ใหม่แม็กไรเดอร์สภาพสวยใสไม่มีริ้วรอยเลยไมล์แท้นะคะ สองหมื่น กิโลได้เบาะหนังโทนดำทั้งคันเลยหน้าจอมีมาให้เรียบร้อยแล้วได้เกียร์ออโต้อีกด้วยนะคะ ด้านบนเพดานใหม่กริบถุงพลาสติกห่อหุ้มกระจกให้อยู่เลยค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารแถวสองนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากนั่งได้สะดวกสบาย ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ได้เบาะใหม่เลย แล้วก็มาพร้อมกับที่พักพิงแขนนะคะ พร้อมที่วางแก้วน้ำให้ถึง สอง ใบ ห้องเครื่องใหม่มากๆเลยจ้ะใสสะอาดได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดี ไอ ดี Common Rail นะคะ ได้น็อตเดิมคันเดิมไม่มีการขยับเลยการไขเลยแผ่นกันความร้อนใหม่กริบเลยสติกเกอร์แมทอาร์ตมีให้ครบทุกจุดเลยจ้ะออกรถพันเดียวลูกค้าจะได้ฟรีประกันภัยฟรีค่าดำเนินการรีบแคปหน้าจอให้เร็วทันแล้วทักหาฝ่ายขายได้เลยจ้า